สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะฮะผมมีสิ่งประดิษฐ์อยู่หนึ่งอย่างนะครับที่จะมาแนะนำผู้เล่นชาว Airsoft กันนะฮะหลายๆคนเนี่ยผมมองว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาโลกแตกเลยก็ว่าได้นะครับไอ้ปัญหาโลกแตกเนี่ยมันคืออะไรนะฮะซึ่งเวลาเราซื้อชุดเวสมาเนี่ยบางตัวเขาให้เพจดันทรง carrier ของเรามาให้นะฮะก็คือให้เพจดันทรงมาให้ แต่บางตัวไม่มีนะครับอย่างผมเนี่ยซื้อมาไม่มีนะครับมันก็จะหยุยหยุยเนี่ยเปียดปี้เป็นอะไรเลยมันก็จะดูยมๆนะเนี่ยมันจะเปียดปี้ไม่มีอะไรดันทรงไม่มีนู่นไม่มีนั่นเลยนะฮะเราจะหาอะไรเนี่ยมาใช้งานได้นะฮะในงบแค่ศูนย์บาทแล้วก็เป็นวัสดุรอบๆตัวของเรานะครับผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะว่าคนที่เล่น Airsoft เนี่ยเราจะต้องมี Airsoft ถูกไหม Airsoft ในนั้นเนี่ยเขาจะมีวัสดุอย่างหนึ่งนะฮะและยิ่งเป็นแบรนด์ E&C รุ่นกล่องสีดำๆอ่ะเออเป็น E&C กล่องสีดำๆรุ่นตัวนั้นอ่ะเขาจะให้วัสดุตัวนั้นน่ะมาแล้วผมเอาวัสดุตัวนั้นเนี่ยมาทำเป็นเพจดันทรงนะครับผมอ่าก็คือเอามาดันทรงใน plate carrier กันเลยซึ่งไอ้วัสดุตัวนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะฮะนี่เลยโฟมรองปืน E&C ครับ <laughs> ซึ่งไอ้โฟมตัวนี้เนี่ยผมเอามาจาก E&C แปดห้าห้า นะฮะก็คือไอ้ปืนจอห์นวิกของผมนั่นแหละตอนแรกๆเนี่ยผมไม่เห็นค่ามันนะแต่ผมมาเล็งเห็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมทิ้งไอ้ไอ้วัสดุตัวนี้เนี่ยมาสองปีแล้วนะครับซึ่งสองปีเนี่ยเห็นไหมมันยังดูสดใหม่ไม่มียุ่ยไม่มีร่อนไม่มีอะไรแบบคือมันแข็งแรงอ่ะมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วก็บวกกับเนี่ยผมเอาไปยิงยิงเล่นมาด้วยนะฮะคือผมเอาไปยิงเล่นมาเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ใช้งานได้ดีนะมันก็แบบไม่ได้มีบุบสลายไม่ได้อะไรเลยนะมันก็แบบด้วยความที่มันมันเข้าเริ่มมันเริ่มเข้าตาแล้วไงพอมันเริ่มเข้าตาเสร็จปุ๊บทีนี้แหละครับได้ไอเดียบันเจิดขึ้นมาเลย <laughs> ไม่มันบันเจิดนะบันเจิดขึ้นมาเลย ก็เลยได้เอาไอ้ไอ้เจ้าโฟมตัวนี้เนี่ยมาลองเทียบไซส์ดูนะครับมาลองเทียบยังไงนะซึ่งจริงๆอ่ะมันจะเป็นยาวมากถูกไหมไอ้โฟมตัวนี้มันจะยาวมากผมเอามาลองเทียบอย่างนี้ดูมาวางปุ๊บเฮ้ย มันขนาดเท่าแบบ มันพอดีเลยอะแล้วผมเอาตัวเนี้ยไปลองยัดใส่ในชุดเวสผมปุ๊บแบบเฮ้ยความกว้างของมันอะความกว้างของโฟมตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าที่มันพอดีเป๊ะเลยว่ะผมก็เลยได้ไอเดียนะครับก็เลยเอามาทำเป็นเพจดันทรงแม่งเลยผมก็เลยจะมาบอกเออผู้เล่น Airsoft นะครับว่าใครที่หาโฟมดันทรงไม่ได้ใครที่หาซื้อไม่ได้เลยแนะนำนะครับไอ้วัสดุเนี่ยแหละมันช่วยท่านได้นะครับแล้วใช้งานได้ดีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งไอ้โฟมตัวนี้เนี่ยถามผมนะผมรู้สึกว่ามันมีข้อดีมากนะครับหนึ่งเลยน้ำหนักเบามันเบามากนะครับมันเบากว่าโฟมเอ่อโฟมที่แบบเขาทำแบบดันทรงมาสำเร็จรูปอะคือมันเบามากคุณสมบัติมันนะมันเบามันยืดหยุ่นนะครับมันยืดหยุ่น ใส่สบายเข้ารูปกับตัวเรานะครับเพราะว่าถ้าเป็นโฟมเนี่ยมันจะแข็งนะครับเวลามันเข้ารูปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ยแกะที่ว่างถูกไหมแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะแนบชิดกับตัวเราเลยนะครับเวลาเราขยับอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะตามสรีระร่างกายเราไปด้วยเลยนะครับซึ่งมันถามว่ามันดีไหมมันดีมากๆเลยนะฮะก่อนที่ผมจะเริ่มทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมต้องมานั่งวิเคราะห์ plate carrier ตัวเองก่อนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าชุดเวสนั่นเองนะฮะซึ่งผมมานั่งวิเคราะห์เลยนะครับว่าเออไอ้ plate carrier ผมเนี่ยหรือว่าชุดเวสเนี่ยผมใส่ ตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วมีตรงไหนที่มันแบบสามารถนำไปยัดได้นะฮะอ่ะอย่างแรกเลยที่เรารู้ๆกันนะฮะด้านหน้าและด้านหลังถูกไหมอ่าเวสของผมนะก็จะคือด้านหน้าแล้วก็จะด้านหลังนะฮะในการใส่นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยด้านข้างตรงนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ด้วยนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ผมเลยตัดออกมานะฮะมันก็เลยจะได้ประมาณนี้ได้ตัวนี้เนี่ยมาสองชิ้นนะครับแล้วก็ได้ไอตัวด้านข้างเนี่ยมาหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งขนาดของมันนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะฮะขนาดของมันเนี่ยไอตัวนี้นะฮะผมใช้ความยาวนะต้องใช้ความยาวก่อนความยาวเนี่ยผมใช้อยู่ที่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะฮะอ่านี่เห็นไหมฮะผมใช้อยู่ที่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับผมความกว้างตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่อ่า ยี่สิบสามจุดห้าเซนติเมตรนะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเซนติเมตรก็ถือว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับแต่ซึ่งเออแบบแบบแปลนในขนาดตัวนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะใช้คำว่าน่าจะนะมันน่าจะแบบไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่ามันใส่ดันทรงได้ไหมมันก็ใส่ดันทรงได้นะฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูซึ่งเวลาเราไม่ได้ใส่เนี่ยมันก็จะดูเปียดปี้ย้อยๆอย่างนี้ถูกไหมแต่เวลาเราใส่กันเข้าไปแล้วเนี่ย ยัดมันเข้าไปนะฮะให้รู้ว่ามันใช้งานได้จริงนะเราไม่ได้มโนหรือโมเมกันขึ้นมาพอใส่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะดูแบบดันทรงขึ้นมาแล้วมันก็จะดูแบบมันดูสวยแล้วมันดูมีมิติขึ้นมาทันทีเลยถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมมันเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็งบน้อยด้วยแทบจะว่าไม่ต้องใช้งบอะไรดีกว่าใช้ว่าใช้วัสดุรอบตัวเราเอามา DIY แล้วเอามาทำกันนะฮะทีนี้เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยจะตัดมาแค่สองชิ้นแค่แค่สองชิ้นถูกไหมแต่ด้วยความที่ว่ามันบางไปนะครับพอมันบางไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยต้องเอาอีกชิ้นนึงเนี่ยมาประกบให้มันดูหนาขึ้นมาพอมันดูหนาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เอ้ยเริ่มใช้งานได้แล้วแล้วมันก็เข้ารูปได้ดีด้วยแต่สิ่งที่เออผมนำมายึดเนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยก็หลายคนสงสัยใช่ไหมว่าเอ้ยทำไมมันยึดติดกันนะฮะนี่ฮะคือผมเอาสองชิ้นเนี่ยมาประกบกันนะครับแล้วก็ใช้เป็นเทปกาวสองหน้า สาม เอ็ม สีแดงตัวนี้ซึ่งไอเทปกาวสองหน้า สาม เอ็ม สีแดงตัวนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยมันดียังไงนะครับคือเวลาเราติดไปเนี่ยถ้าเป็นสมมุติว่าผมใช้เป็นกาวร้อนใช่ไหมพอใช้เป็นกาวร้อนใช่ไหมมันจะแข็งพอมันแข็งเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเสี่ยงว่าถ้าเกิดแบบเราบิดไปบิดมาเนี้ยมันอาจจะเกิดแบบขาดได้หรือมันหลุดลุ่ยได้นะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยข้อดีมันคืออะไรรู้ไหม มันยืดหยุ่นนะฮะมันยืดหยุ่นมากนะครับเนี่ยเห็นไหมพอผมม้วนอะไรพวกนี้มันไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะครับคือมันยืดหยุ่นมาก เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ให้ดูกันนะครับว่าเออไอสิ่งที่ผม DIY ขึ้นมาเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับข้อขั้นแรกผมก็ต้องแกะ มันออกมาก่อนนะครับผมดึงมันเข้ามาพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ ปิดผนึกนะฮะด้านหลังเราก็จะได้มาแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะดันทรงขึ้นมานะฮะเห็นไหมต่อไปเราใส่กันด้านหน้านะครับใส่กันด้านหน้าก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่ผมทำมาแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้เชื่อมติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคยัดมันเข้าไปนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เนี่ยดันทรงขึ้นมาเห็นไหมก็จะดูสวยขึ้นมาเห็นไหมฮะมันจะดูมีมิติเลยนะครับเห็นไหมปึ๊บปึ๊บถือว่ามันใช้งานได้ดีนะแล้วก็ด้วยความที่เนี่ยมันเข้ารูปใช่ไหมมันสามารถยืดหยุ่นเข้ากับตัวเราได้แล้วก็เวลาเรากดเนี่ยมันจะนิ่มแล้วมันจะนุ่มมากนะครับบอกเลยว่าใส่แล้วแบบแม่งโคตรฟินนะฮะต่อไปด้านข้างของเรานะครับก็คือจะใส่กันตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมก็ทำการแกะมันออกมาอ่ะทำการยัดเข้าไปแล้วก็จัดทรงให้มันดูเรียบร้อยหน่อยนะฮะขอทำการยัดนิดนึงนะครับเพราะว่าข้างในของผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งตีนตุ๊กแกชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือเอาเอาไอ้เจ้าโฟมตัวนี้เนี่ยยัดล่องเข้าไปอะไรประมาณนั้นฮะอ่าโอเค ขอจัดให้มันเรียบร้อยนิดนึงใส่ออกมาแล้วนะครับผมลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะเห็นไหมมันก็จะดูแบบมีมิติขึ้นมามันคือมันจะไม่เหี่ยวเฉาเหมือนด้านนี้นะฮะก็คือใส่ด้านนี้มันก็จะแบบมีมิติแล้วมันก็จะดูเต่งตึงขึ้นมาใส่กันให้ดูเลยดีกว่านะเชือดกันหน้ากล้องตรงนี้เลยลักษณะเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอุ้ยไม่มันจะคูดไหมเอาไม้ออกมาก่อน มันก็จะดันทรงได้สวยนะครับเวลาเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะดันทรงแล้วมันก็จะคือตรงเนี้ยมันก็จะเข้ารูปส่วนอกเข้าไปเลยครับเพราะส่วนอกของเราเนี่ยมันจะเป็นส่วนโค้งถูกไหมพอส่วนอกเราเนี่ยมันจะโค้งใช่ไหมครับซึ่งไอ้เจ้าฟองน้ำตัวนี้เนี่ยมันก็จะโค้งตามสรีระของเราไปด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยืนให้ดูด้านข้างนะครับเนี่ยด้านข้างนะมันก็จะฟินมันก็จะนิ่มๆขึ้นมานะฮะเห็นไหมอ่ามันก็จะเข้ารูปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมปึ๊บบิดให้ดู เห็นเห็นกันไหมนี่อ่า บิดให้ดูบิดให้ดูเห็นไหมครับมันก็จะดูสวยดูเข้ารูปนะครับผมรู้สึกว่ามันเบามันนุ่มมันฟินมันใส่สบายมากมาก ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะฮะมาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม